มีอยู่มีอยู่อ้วน อ้วนมีมี ปลาโคน้อย มันกัดแล้วมันคาบเลียนลงไปข้างล่างหุ่นปลาโคน้อย ช่อนปอก โอ้ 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 ไม่ใช่ตัวเล็กแล้วครับแบบนี้ โอ้โห หืม จ้ามัน นี่นะครับนะนะ กัดใครไม่กัดนะกัด เจ้าวิหานะครับของ พี เค Fishing อีกแล้วนะครับ กัดเจ้าวิหานะเห็นไหม เต็มคำเลยนะ เดี๋ยวตัวเหยื่อเดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะครับ เจ้าวิหานะตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ พี พี เค Fishing นะครับ กบยางตัวนี้ลายสวย action ดีนะครับ กัดแบบไม่ระแวงเลย นี่ไม่ต้องปลดนะครับ ปลาสะบัดออกเรียบร้อยนะ เห็นไหม กบยางเจ้าเวหานะครับเดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะครับเดี๋ยวดูเหยื่อก่อนอ้วนเอาถุงไหมแม่นี่นะ เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะครับตัวเหยื่อสุดยอดมากนี่ผลงาน ไปลุ้นกันต่อครับ